สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เพื่อนช่างวิทย์เลิงทาทุกคนนะครับ ช่างวิทย์เลิงทานี่ครับ พาเพื่อนๆมาดู โอ้อะแดปเตอร์นะครับตัวนี้ เป็นอะแดปเตอร์ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ หนึ่ง แอมป์นะเพื่อน หาซื้อยาก แถวนี้หาซื้อยาก ตลาดออนไลน์น่ะเยอะแยะ แต่ว่าแถวนี้หาซื้อยาก มาแกะดูกัน การเสียมันจะเป็นยังไง มันจะซ่อมคุ้มไหมหรืออย่างไรนะครับเพื่อนๆ แกะดูพอเป็นพิธี ซ่อมได้ก็ได้ ซ่อมไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มันแม่นบ่ ซ่อมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ <laughs> ผมเคยเล่าให้เพื่อนฟังแล้วนะครับ ซ่อมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนี่ยมันเป็นอะไรที่แหมมันไม่ประทับใจสักเท่าไหร่นัก เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าการเสียเสียแบบไหนอย่างไรนะครับ อะแดปเตอร์ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ไม่ค่อยมีขายทั่วไปนะครับ หาซื้อยากอยู่นะครับ ถ้าสั่งออนไลน์เยอะแยะ ตัวไม่กี่บาทเองนะครับ มาดูกัน เปิดฝาออกมาเพื่อนๆครับแหม <laughs> นะครับ อุปกรณ์เป็น เอส เอ็ม ดี นะครับ ติดผิวหน้าด้านนู้นน่าจะเยอะแยะอยู่ แต่ฝั่งนี้เป็นแบบนี้นะครับ โอ้ นะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เทคโนโลยีเขาล้ำมากนะครับ แต่ก็ตุยซะแล้วนะครับ เวลานี้ เรามาดูกันว่าอะไรเขาเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ภายในนั้นเพื่อนนะ <laughs> โอ้ นะครับ ดูดิ แกะออกมา ดูสิครับเพื่อนๆ ดูภายในไม่ขนาดนี้นะครับ โอ้ ไอซีพัง ไดโอดพังแน่นอนนะครับ แบบนี้ โอ้โห โอ้ ซ่อมไม่ไหวนะครับ แบบนี้เนาะ ดูสิ เพราะว่าก็ในส่วนของการที่จะไปจัดจัดหาอะไรนะ มาใส่นะ จัดหาตัวใหม่จะง่ายกว่านะครับ ราคาไม่กี่บาทนะครับ แบบนี้ โอ้ ท่านเพื่อนเห็นแบบนี้นะครับ ลายวงจรแบบนี้ โอ้ เวลาผลิตผลิตแบบเยอะนะครับ ราคาก็เลยราคาต่อชิ้นก็ถูกลงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาซ่อมเนี่ย เราไปซื้ออะไรมาหรือตามหาอะไรเนี่ย มันก็น่าจะยากนะครับ ทำไมอะไรหายากบางตัว มันเป็นแบบนี้นะเพื่อน พอราคาต่อชิ้นมันถูกนะครับ ผู้ที่จะนำพาอะไหล่มา มาจำหน่ายนะครับ อะไหล่เนี่ย มันก็จะไม่มีใครซื้ออะไหล่มาซ่อมนะครับ เขาจะซื้อตัวใหม่ เร็วกว่าดีกว่านะครับ ง่ายกว่านะครับ อย่างเช่นว่าถ้าหา ไอ ซี มาได้ ไอ ซี ตัวนี้ก็ สี่สิบห้าสิบ บาทและไดโอดอีกนะครับ พวก อาร์ อีก ค่าแรงช่างเข้าอีกนะครับ หมดไปร้อยกว่าบาทนะครับ ซื้อใหม่เท่าไหร่ครับ ซื้อใหม่ก็ร้อย ร้อยเดียวนั่นแหละนะครับ ก็ราคาเดียวกันนั่นแหละครับ ก็เลยกลายเป็นว่าแบบนี้ เจ้าของเครื่องจะเป็นการซ่อมไม่คุ้มนะครับ แล้วก็ไม่คุ้มค่าแรงช่างด้วยนะครับ อ่า แต่ก่อนนี้หาซื้อยากครับก็ พยายามที่จะซ่อมกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีเว็บไซต์ออนไลน์ มีอุปกรณ์พวกนี้มาเยอะนะครับ ก็คิดว่า น่าจะสั่งตัวใหม่มาใช้จะง่ายกว่าดีกว่าเร็วกว่าแน่ๆนะครับ เพราะว่าเราจะมาเสียเวลาในการซ่อม นานมากนะครับแบบนี้ เพื่อนๆครับผมบอกเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในงานอิเล็กทรอนิกส์นี่ซ่อมได้หมดนั่นแหละนะครับ อืมซ่อมได้ทุกอย่างซ่อมได้ทุกชิ้นนั่นแหละครับ ถ้าไม่ติดงบประมาณนะครับถ้าไม่ติดงบการซ่อมไม่มีเพดานการซ่อมทุกสิ่งอย่างซ่อมได้หมดเลยนะครับ มันเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับพิจารณานะครับตัวนี้ค่าซ่อมบานปลายแน่นอนนะครับแล้วก็เลาะหาซื้ออะไร ลำบากแน่นอนนะครับถ้าเป็นแบบนี้อย่าเสียเวลาเลาะหานะครับ พยายามเลาะ ซื้อในเว็บไซต์ออนไลน์จะดีที่สุดแล้วนะครับ ช่างวิทย์เรื่องทานเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะ แล้วก็นะครับในส่วนของตัวนี้ก็ แจ็คนี่ก็เก็บไว้ใช้งานนะครับ ในส่วนอุปกรณ์ทางด้านไฟออกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น C แอล อี ดี พวกนี้ ก็ยังน่าจะ ไม่เป็นไรนะครับพวกไดโอดพวกนี้นะครับ แต่ว่าในในทางไฟเข้านี่ก็ น่าจะพังแล้วนะครับ ไอ ซี อะไรต่างๆเออนะครับ ก็ว่ากันไป โอเคเลยนะครับเล่าให้ฟังนะครับว่าแบบนี้ไม่คุ้มค่านะครับ มันจะเสียเวลาในการหาอะไรนะเพื่อนๆครับ การแนะนำลูกค้าของผมนะครับ ก็จะแนะนำให้ลูกค้าดำเนินการไปซื้อตามเว็บไซต์พวกตลาดออนไลน์ นะครับ จะไม่ดำเนินการสั่งซื้อให้นะครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าการสั่งซื้อให้เนี่ยมันเป็นอะไรต้องรับผิดชอบอยู่หลายอย่างนะครับ หากสั่งซื้อไปแล้วสินค้ามาไม่ตรง ผมก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอามาเสียบปลั๊กแล้วแตกตุ๊บ ไปใช้วันสองวันแตกตุ๊บแตกแปะ ผมก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบในสินค้าที่สั่งมานั่นนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าหากว่าสินค้าตัวนี้ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับมันจะมีค่าส่ง ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับเกิดขึ้น ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ถ้าเกิดว่าผมไปบวกค่าขนส่งเข้าไปแล้วก็บวกค่าดำเนินการของผมเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแพงนะครับ อืมพอมันเป็นแพงแล้วเนี่ย ลูกค้าก็จะยอมรับในส่วนนี้ไม่ได้ แล้วก็ดังที่ผมกล่าวนะครับมันจะซ้ำร้ายในกรณีที่มันใช้ไม่ได้เหมือนตัวนี้นะครับมันใช้ได้กี่วันนะครับเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆก็พิจารณาด้วยนะครับเกรดของสินค้านะครับ ถ้าสั่งได้ตัวมันดีก็ดีไปแต่สั่งได้ตัวที่มันแตกไวแบบนี้เนี่ยก็ขาดทุนยับเยินนะครับ มันก็เป็นอย่างนั้นนะ ก็ต้องมองในมุมนี้ด้วยนะครับ กำไรไม่มีค่าดำเนินการไม่ได้ยังจะต้องมา รับผิดชอบในงานอีกตรงนี้มันยอมรับไม่ได้นะครับ ขาดทุนครับ หลุบอ่างหม่างนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ผมก็เลยนะครับเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ ว่าเพื่อนๆถ้าจากจะดำเนินการในส่วนนี้เพื่อนๆพิจารณาผลกระทบภายภาคหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าสินค้าจาก จากเมืองนอกเนี่ยบางครั้งบางทีมันก็ดูดิครับโครงสร้าง มันก็ <laughs> ค่อนข้างที่เบาบางนะครับ เพื่อนดูด้วยนะครับผมนำประสบการณ์สิ่งที่ประสบพบเห็นมาเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนประกอบสัมมาอาชีพทางด้านนี้นะครับเพื่อนๆครับ เราต้องรู้เราต้องมี ประสบการณ์ แต่ว่าประสบการณ์มันใช้เวลานาน หากว่าผมเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนฟังแล้วเนี่ย บางคนก็ประสบพบเจอนะครับด้วยตนเองนะครับประสบการณ์ที่ผมกำลังเล่าอยู่นี่นะครับแล้วก็บางคนที่ยังไม่ได้พบเจอก็ฟังฟังไว้นะครับ เพื่อนๆ สักวันหนึ่งจะได้ประสบพบเจอแล้วจะได้หาวิธีทางแก้ แก้ไขนะครับได้นะครับ บางสิ่งบางอย่างอย่าไปงมกับงานนะครับมันจะเป็นวุ่นวายอยู่ทั้งวัน ก็พอได้มาเห็นคลิปวิดีโอช่างวิทย์ก็เป็นแนวทาง แล้วก็ฟังผ่านๆไปนั้นเพื่อนนะให้ฟังผ่านๆไปก่อนนะครับ อ่ามันเป็นแบบนั้นนะครับคลิปวิดีโอที่ช่างวิทย์ทำก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆก็ดูเป็นผ่านๆตาไปก่อนนะครับ เออพอให้มันรู้ว่าคลิปแบบนี้แนวทางมันเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นแบบนั้นละนะครับเอาเจอกันใหม่เพื่อนนะครับ แล้วก็ผมก็จะเล่าประสบการณ์ ให้ฟังเรื่อยๆนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ไปแล้ววันนี้ไปเลยเด้นี่ ไปไปแล้วไปไปแล้วไปไปไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ